ท่านผู้ชมครับ อ้วกคนอ้วกหมาก็ไม่มีใครอยากได้ครับ
เนี่ย โอ้
พูดกันตามตรงนะ
มันเป็นของเสีย
เป็นของเสีย
อืม
แต่ถ้าเป็นอ้วกวาฬเมื่อไหร่ก็มหาเศรษฐี เป็นไปได้นะครับแล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นครับที่จังหวัดตรังครับเดี๋ยวต้องรอการพิสูจน์ครับเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ ท่านผู้ใหญ่บ้านพงพันธ์ทองสลับนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ ล่าสุดนี้พาไปดูครับอันนี้แหละฮะที่เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่อาจจะทำให้เป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้ มันคืออะไรครับ คนเรียกว่าอำพันทะเลหรือว่าอ้วกปลาวาฬหรือว่าอ้วกวาฬ นะฮะ ตอนนี้เขาไปได้มายังไง เจ้าอ้วกวาฬหรืออำพันทะเลนี่ชิ้นนี้เนี่ยนะครับชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มนี่นะ ชาวประมงพื้นบ้านเขาไปพบว่าลอยอยู่กลางทะเลระหว่างบ้านแหลมไทรกับเกาะไหง ซึ่งคนที่พบก็คือพี่โชคอนันต์นามสกุลจงรัก เป็นชาวประมงพื้นบ้าน นะครับ เขาห่อผ้าขนหนูไว้อย่างดีเลยนะคุณรัชนี
อืม
ใส่กระเป๋าเป้เอาไว้เลย พอแกะออกมาให้ดู ก็พบว่าลักษณะของก้อนอ้วกวาฬ นะครับ มันก็แบบไม่ค่อยมีรูปทรง อะไรชัดเจนนะฮะมันก็ประมาณนี้คล้ายๆ มองด้วยสายตาเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหิน
เหมือนหินเหมือน
เหมือนหินพรุน
อะไรนะหอยอ่ะ ที่หอยไปเกาะ
เหมือนปะการัง
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
มีโพรงอากาศมีเม็ดคล้ายๆทรายอีกด้านก็ผิวมันเรียบความยาวประมาณ40เซนกว้าง30เซนสูง20เซนชั่งน้ำหนักได้ 3.7 กิโล
อื
นะฮะ
ม
คุณโชคอนันต์ที่เป็นคนเจอเล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากเขาพบอ้วกวาฬก็เอาไปส่งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยตรังนะ
อืม
เพื่อตรวจพิสูจน์ว่ามันใช่อ้วกวาฬจริงไหม
เอายังไม่ชัดนะคะ
เขาก็ยังไม่ชัดแต่เขาคิดเอาไว้ก่อนว่ามันน่าจะใช่
ค่ะ
แต่มหาวิทยาลัยก็ไม่มีความพร้อมเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือครับก็ชี้ขาดยังไม่ได้
อืม
ท่านผู้ใหญ่บ้านพงพันธ์ก็เลยประสานไปที่คุณลือพงษ์อ๋องเจริญ ประธานกรรมการบริหารบริษัทประชารัฐรักสามัคคีตรัง เพื่อจะให้ประสานไปที่สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ก้อนที่พบกลางทะเลตรังเนี่ยเป็นอ้วกวาฬจริงหรือเปล่า ซึ่งทางผอ.สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหารมอ.จะนัดไปพิสูจน์กัน
อืม
นะครับแต่ว่ายังไม่กำหนดวันที่ชัดเจนนะ
ค่ะ
คุณโชคอนันต์บอกว่าตนกับน้องชายออกเรือไปกลางทะเลห่างจากบ้านแหลมไทรเนี่ยประมาณสัก10 กิโลเมตร มุ่งหน้าไปที่เกาะไหงกระบี่ ช่วงค่ำๆเวลาประมาณสัก 5-6 โมง น้องชายเห็นมีก้อนอะไรลอยอยู่กลางทะเลลึก
อ๋อเป็นมันลอยเหรอ
มันลอยครับ
อ๋อ
ก็เลยหันหัวเรือกลับไปก็พบว่ามันเป็นก้อนอ้วกวาฬ ซึ่งเคยดูข่าวเคยเห็น ก็เลยนำขึ้นมาไว้บนเรือ
อืม
พอหาปลาเสร็จเนี่ยนะครับก็นำกลับบ้าน บอกกับเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้อง ที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่ก็ยังไม่เคยมีใครเห็นละครับ ก็เคยแต่ดูใน ข่าวหรือว่าดูใน คลิปอะไรพวกนี้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
อืม
ทุกคนก็ตื่นเต้นตกใจนะครับดีใจ
อืม
ซึ่งถ้าหากผลจากมอ.ออกว่าเป็น ผลอ้วกจริงเนี่ยนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับ จะประกาศขายให้โลกรู้กันไปนะครับ
อืม
ใครที่สนใจต้องมีแน่ๆ
ค่ะ
นะฮะราคาถ้าก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยหลายตังค์ครับ
อืม
ฟังพี่โชคอนันต์ก่อนนะฮะ
วิ่งไปออกไปจากท่าเรือประมาณ50 กิโลได้ครับ แล้วก็ไปเจอลอยน้ำอยู่ครับ
ครับ ครับช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นหรือช่วงค่ำนะ
ช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นใกล้จะค่ำแล้วครับ ประมาณ5:30ครับ ที่เจอ
ทีนี้พอไปเห็นครั้งแรกที่ลอยอยู่เราคิดว่าเป็นอะไรฮะ
น้องชายครับน้องชายบอกว่าวานครับ ก็เลยกลับเรือไปเอามาเลยครับ
อ๋อว่าเคยมีประสบการณ์แล้ว คนบริเวณแถวนี้ก็เคยเจอไหมอ้วกปลาวาฬ
ไม่เคยครับ ไม่เคย
ไม่เคย
ใช่ครับ
แต่ที่เราทราบข่าวก็คือดูเคยรู้จาก
จากโซเชียลครับ Facebook แล้วก็ YouTube
โลกออนไลน์โซเชียล
ใช่ครับ ใช่ครับ
สังคมออนไลน์ ทีนี้ถ้าเกิดมี วัตถุประสงค์เราก็คือเราต้องการที่จะ
จะขายครับ
ขายเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับก็คือในเบื้องต้นต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าใช่หรือไม่
ใช่ครับต้องพิสูจน์ก่อนครับ
อ้าวมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับเป็นไปได้นะฮะตอนนี้เอาข้อมูลหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม มันใช่ไหมอ่ะ
ระหว่างนี้ต้องรอการพิสูจน์ก่อน
ค่ะ
นะจากสถาบันที่เชื่อถือได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้อ้วกวาฬเนี่ย จริงๆก็คือผลผลิตจากการสำรอกหรือว่าการขับถ่ายของวาฬสเปิร์มที่เรียกกันว่าวาฬหัวทุยนะครับ
อ่า
ต้องเท่านั้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
วาฬหัวทุย กระบวนการที่ก่อให้เกิดก็คือการกินปลาหมึกที่เป็นอาหารหลักเข้าไปจนเกิดการสะสมของคอเลสเตอรอลในลำไส้ปลาวาฬ มาจากคอเลสเตอรอลนะฮะ
อืม <laughs>
ก้อนไขมันชนิดนี้ประกอบด้วยคอเลสเตอรอลเลย
วา วาฬก็มีคอเลสเตอรอลเหมือนคนเลยนะเออ
โอ้แล้วก็ไขมัน ประมาณ
อ่า
80% รวมถึงสารเบนโซอิกแล้วก็แอลกอฮอล์ เมื่ออ้วกวาฬถูกขับออกมาจากท้องวาฬในตอนแรกมันจะมีกลิ่นคาว
อืม
แล้วกลิ่นมูลสัตว์ที่เหม็นสุดๆนะครับเหม็นสุดๆว่างั้นนะ ต่อมาก็ผ่านไประยะหนึ่งมันจะมีกลิ่นหอม
อืม
มันแปลกไหมล่ะคุณรัชนี
<chuckles> แปลกค่ะ
แล้วหอมมากด้วย
อืม
ด้วยความที่อ้วกวาฬคือของหายากราคาก็เลยแพง
อืม
เขาจะเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำหัวน้ำหอม ทำให้มีราคาแสนจะแพงนะครับ เลยถูกขนานนามว่าเป็นทองลอยได้แห่งท้องทะเล
อืม
คนจะเรียกว่าทองลอยได้แห่งท้องทะเลนะฮะ ดูราคานะครับ
โอ้เคย
เห็นไหม
มีราคา100 ล้านบาทด้วยเหรอ
70,000 บาทต่อกิโล
โอ้โห
ใช่ไหม 60 กิโลขนาดใหญ่ไง
เออเออเออ
60 กิโลก็ราคาปลาเข้าไป100 ล้าน
อืม
70,000 ต่อกิโลของแกนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบ4 กิโลนะ
อ๋อ
ก็คูณ4เข้าไปนะครับ
เอ๊ะก็ไม่ได้แพงมากนะ
ก็ไม่ได้แพงมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้
ก็ไม่ได้เป็นล้านนะอืม
เคยมีคนเห็นอ้วกวาฬหลายรายนะครับมีการขายในราคาสูงๆอย่างที่บอกอย่างเช่นโอมานเนี่ยเคยขาย100 ล้าน
อืม
นะฮะเพราะว่ามันหนักถึง60 กิโล แล้วก็วันที่30 กันยาปี52นะครับชาวประมงบ้านหินลาดอำเภอคุระบุจังหวัดพังงานะครับไปพบนะฮะมันเป็นคล้ายๆแท่งน้ำมันสีขาวปนสีเงินนั่นแหละบางส่วนมีสีเหลืองอร่าม
อืม คุระบุรีนะคะอืม
บริเวณชายหาดเกาะพระนะครับก็เก็บกลับบ้านก็ทราบ
อืม
มีราคาสูงมาก
ค่ะ
ก็พอกลับไปที่บริเวณดังกล่าวอีกก็พบอำพันอีกหลายสิบกิโลเลยนะตอนนั้นมีคนมาขอซื้อกิโลละ
อ่า
25,000แต่ยังไม่ขายครับเนื่องจากมีผู้รู้บอกว่าอำพันทะเลมีราคาเป็นแสน
อืม อืม
ต่อมามีพ่อค้าจากประเทศมาเลเซียครับติดต่อขอซื้อกิโลละ 70,000แต่ชาวบ้านก็ยืนกรานไม่ขาย ที่สุดแล้วข่าวเงียบไปครับ
<laughs> อ้าว
ปัจจุบันก็ไม่มีใครร่วงรู้ว่าเขาซื้อขายกันหรือยังนะฮะแล้วราคาเท่าไหร่กันแน่
อ๋อ
วันที่2 ตุลาคมปี52เนี่ยมีชาวบ้านหาดไม้ขาวตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับเขาไปพบวัตถุลักษณะคล้ายอำพันทะเลอีกน้ำหนักประมาณ10 กิโล ลักษณะสีขาวขุ่นอมเหลืองทรงกลิ่นคาวเล็กน้อย ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นแล้วครับมูลค่าต่อ1 กิโล
อืมอืม
พอเป็นข่าวออกไปทำให้ประชาชนทั่วไปก็ตื่นเต้น สนใจเป็นอย่างมาก หวังจะเจอลาภลอยจากทะเลนะครับ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าสรุปมันมีการติดต่อซื้อขายกันจริงไหม
นั่นน่ะสิ
จนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ
เออ
ข้อมูลไม่ปรากฏแน่ชัดเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคยขายอำพันทะเลได้จริงๆนะครับก็
ค่ะ
แจ้งข่าวมาที่
อืม
นะฮะ Facebook ไลฟ์สำนักข่าวไทยสักนิดหนึ่งให้ดูเป็นขวัญตาหน่อย คือผมก็เคยอ่านข่าวนี้ 2-3 ครั้ง
ค่ะ
แต่เรายังไม่เห็นการซื้อขายยื่นหมูยื่นแมวยื่นเงินกันจริงๆนะ
อืมอืม
เราก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะ
เหมือนกับเป็นการสร้างความหวังให้กับชาวทะเลชาวบ้านนะคะใครเจอเนี่ยก็จะดีใจไว้ก่อนแต่ไม่รู้จริงๆแล้วขายได้ไหมนะคะ
นั่นสิครับ มันจะจริงไหมท่านผู้ชม
อ่า